พี่ไมค์ครับผมเคยได้ยินมาว่าอาหารกินแล้วมันสิวขึ้นสิวเห่อสิวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอครับ จริงครับเพราะว่าการรักษาสิวนะครับผมรักษาภายนอกอย่างเดียวอาจจะยังไม่เพียงพอเราต้องเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดสิวนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกอาหาร 5 อย่างนะครับที่ทำให้เกิดสิวถ้าลดเลิกได้สิวหายแน่นอนไปดูกันเลยใน
เอามั๊ยลองไมค์
ก่อนเข้าเรื่องอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กดอะไรกดตรงไหนกดเพื่ออะไรอะพี่ เดี๋ยวพี่นะครับจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะครับไม่อยากดูดีไปพร้อมๆกันหรอกครับอย่าครับปุ่มแดงข้างขวานี้ใช่ไหมกดแล้วครับ ครั้งนี้นะครับพี่ขอพูดถึงกลุ่มผู้ชายนะครับผมในกลุ่มของวัยฮอร์โมนปะทุสุดเครือข่ายผู้ชายอายุ 15-18 ปีนะครับช่วงนี้นะครับผมบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับจะเกิดปัญหาสิวแน่นอน ใช่แล้วครับคือสิวผมนะครับขึ้นเต็มไปหมดเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรผมทำตามที่พี่แนะนำมาหมดเลยนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีอาหารที่มันทำให้สิวขึ้นด้วยเหรอพี่มันมีอะไรบ้างพี่ไม่พอครับจริงๆนะครับเราควรทำควบคู่กันไปนะครับผมเช่นการบำรุงการพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำต่อกด subscribe รอนะครับโอเคครับกดสั่นกระดิ่งรอเลยพี่ แล้วผมเนี่ยอยากรู้ว่าอาหารที่ทำให้สิวขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างอะพี่ มีทั้งหมด 5 อย่างเลยครับผมยิ่งข้อ 3 นะครับพี่เลิกกินแล้วสิวหายหน้าใสขึ้นแน่นอนไปดูกันเลย อย่างแรกคือไขมันทรานจากของทอดครับ ไขมันทรานนี่มันคือแบบ Transformer ปะพี่ใช่ครับไขมันทรานนะครับผมเกิดจากไขมันนะครับจากพืชหรือว่าไขมันไม่อิ่มตัวนะครับเช่นน้ำมันพืชนะครับผมมาเติมฟองอากาศนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับผมพวกเนยเทียมเนยขาวมาการีนครีมเทียมอะไรประมาณนี้ครับอ๋อแล้วสาเหตุจากการเกิดสิวของไขมันเนี้ยมันเกิดจากอะไรอะพี่สิวนะครับผมเกิดจากไขมันส่วนเกินนะครับที่อยู่ในรูขุมขนใช่ไหมครับในรูขุมขนนะครับผมมีแบคทีเรียที่มันตายแล้วนะครับแล้วก็เซลล์ที่มันตายแล้วเมื่อมันเจอกันใช่ไหมครับผมก็คือเกิดการอุดตันในรูขุมขนนะครับทำให้กลายเป็นสิวอุดตันขึ้นมาครับแล้วทำไมถึงห้ามกินอะพี่ไขมันทรานนะครับก็จะผลิตน้ำมันส่วนเกินมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับถ้าน้ำมันส่วนเกินเรามากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับก็จะเกิดความมันของใบหน้ามากยิ่งขึ้นทำให้เราเกิดสิวนะครับผมถ้าใครเป็นสิวอักเสบไปแล้วนะครับผมกลายเป็นสิวอักเสบหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ตัวอย่างไขมันทรานนะครับผมเช่นพวกไก่ทอดไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายแล้วก็พวกเบเกอรี่โดนัทนมข้นหวานต่างๆก็เกี่ยวด้วยนะโอ้โห โทษที่ขนาดนี้เลยเหรอพี่โอ้ยของโปรดผมทุกอย่างเลยอะฮะแต่งดกินก็ได้เพราะความหน้าใสฟิง นอกจากทำให้สิวขึ้นใช่ไหมครับถ้าเกิดเรากินไขมันทรานเยอะมากกว่าเดิมนะครับผมอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงขึ้นมาครับเช่นโรคอ้วนโรคหัวใจโรคเบาหวานในอนาคตนะครับข้อ 2 อาหารรสจัดจัดว่าอะไรอะพี่จัดว่าน่ารักใช่ปะน้องหมายถึงพี่ใช่ไหมครับเนี่ยใช่แล้วครับ เฮ้ยเข้าเรื่องได้แล้วแล้วอาหารรสจัดนี่มันเกี่ยวกับสิวขึ้นยังไงเหรอพี่อาหารรสจัดนะครับผมทำให้สิวเห่อนะครับเพราะว่าเกิดจากการที่เลือดนะครับผมสูบฉีดมากเกินไปครับทำให้เกิดการผลิตไขมันส่วนเกินมากกว่าปกติครับโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวนะครับผมหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของต่อมไขมันอักเสบนะครับไม่ควรกินอาหารรสจัดเลยนะครับห้ามอาหารรสจัดเนี่ยแล้วเผ็ดปกตินี่กินได้ปะครับได้ครับเผ็ดจัดนะครับผมคือหมายความว่าแบบเผ็ดจนแบบแสบลิ้นแสบปากแสบคอไปหมดเลยครับแบบเผ็ดทรมานนะครับแล้วสังเกตไหมครับเวลากินเผ็ดใช่ไหมครับผมเหงื่อชอบออกใช่ไหมครับแล้วเหงื่อนะครับผมไหลมาจากหัวใช่ไหมครับผมจะมีเส้นผมครับที่มีไขมันนะครับไหลลงมาปุ๊บโดนผิวหน้าทำให้เกิดสิวนะครับผมบริเวณหน้าผากสิวเป็นเยอะมากเลยนะซึ่งพี่นะครับผมก็เคยเป็นสิวจากการกินอาหารรสจัดเนี่ยแหละครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเลิกสั่งส้มตำ10 เม็ดเลยฮะผมล้อเล่นครับผมล้อเล่นแค่5ไปผมก็แสบลิ้นหมดแล้วเนี่ย ข้อ 3 นะครับผมข้อนี้นะครับพี่หยุดกินแล้วหน้าใสแล้วครับคือฮอร์โมนจากนมวัวครับฮะใช่แล้วครับอันนี้นะครับผมเกิดจากประสบการณ์ตรงพี่เลยนะครับตอนเด็กใช่ไหมครับผมพี่กินนมเพื่อให้สูงขึ้นใช่ไหมครับพี่กินปุ๊บก็สิวไม่ขึ้นครับแต่พออายุประมาณ 22 23อะครับพี่เริ่มสังเกตตัวเองว่าพี่กินนมเยอะมากเกินไปหรือเปล่าเริ่มหยุดกินไปประมาณ 1-2 เดือนนะครับหน้าเริ่มใสครับผมสิวเริ่มไม่ขึ้นครับแต่พอกลับมากินปุ๊บสิวเริ่มขึ้นครับก็เลยตัดสินใจหยุดกินนมวัวไปเลย พี่แบบนี้บางคนก็กินได้สิพี่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าบางคนแพ้นมวัวนี่กินอะไรแทนได้ไหมอะ จริงๆนะครับถ้าเกิดใครไม่แพ้นมวัวใช่ไหมครับผมก็สามารถกินได้ปกติเลยครับหรือว่าใครที่แพ้นะครับผมก็สามารถกินพวกน้ำเต้าหู้นมอัลมอนด์นมถั่วเหลืองแทนได้เลยครับและการออกกำลังกายเพิ่มความสูงนะครับผมที่เคยทำไว้ตรงมุมนี้นะครับก็สามารถคลิกดูได้เลย
อ๋อได้เลยครับผมอยากให้พี่แนะนำมาครับอาหารที่กินแล้วสูงขึ้นหน่อยอะครับพี่แนะนำได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับกด subscribe เราได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มาบอกต่อนะครับ
เย้รอเลยครับกดกดกดรอบเดียวพอ
ข้อ 4 ช็อกโกแลตครับ
โอ้ยพี่ช็อกโกแลตจริงเหรอพี่ผมชอบช็อกโกแลตมากเลยอ่ะ
พวกขนมช็อกโกแลตไอติมช็อกโกแลตใช่ไหมครับผมก็คือเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดสิวเลยนะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็มีส่วนผสมหลักเป็นพวกนมเนยเทียมแล้วก็น้ำตาลผสมอยู่ครับซึ่งมีส่วนประกอบของไขมันทรานส์อยู่เยอะเลยนะครับผมก็ไปเชื่อมโยงกับข้อแรกเลยครับผมที่ทำให้เกิดสิวครับ
แล้วไอ้พวก dark chocolate ที่มันสามารถกินได้ไหมพี่เราก็ควรกินประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
กินได้ครับการกิน dark chocolate นะครับผมให้ดูส่วนผสมที่โกโก้ครับว่ามีส่วนผสมเท่าไหร่ยิ่งมีส่วนผสมเยอะนะครับผมยิ่งดีเลยครับไมค์ก็แนะนำประมาณอยู่ที่ 72%นะครับผมกำลังดีเลยครับจริงๆนะครับผมใน dark chocolate นะครับผมยังมี antioxidant นะครับผมที่ช่วยในเรื่องผิวพรรณนะครับ
แล้ว dark chocolate เนี่ย <laughs> มันมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื่นลดความเครียดลดคอเลสเตอรอลทำให้ความจำดีอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหประโยชน์เยอะมากเลยครับเย่เย่กิน dark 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 chocolate dark dark chocolate
ข้อ 5 อาหารรสหวาน
โอ้ยพี่เอาของหวานอ่ะชีวิตผมขาดหวานไม่ได้อะ
พี่เข้าใจนะครับกว่าจะผ่านจุดนี้มาได้คือยากมากๆเลยแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดงดของหวานได้เนี่ยหน้าใสเป็นรางวัลแน่นอนครับ
แล้วมันยังไงอะพี่ทำไมกินของหวานแล้วสิวมันถึงขึ้นอะพี่
อาหารหวานนี่แหละครับผมเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำให้เกิดสิวเพราะว่ามีน้ำตาลเยอะมากๆเลยครับซึ่งก็ทำให้ระดับฮอร์โมนนะครับผมในร่างกายเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับหรือเรียกว่าสิวฮอร์โมนนั่นเองและยังส่งผลเสียต่อสมดุลร่างกายนะครับผมทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำลงนะครับ
งั้นเราต้องเลิกกินน้ำตาลไปเลยใช่ป่ะพี่
จริงๆไม่ควรเลิกเลยนะครับผมควรเลี่ยงมากกว่าครับแล้วกินอาหารที่มีพวกกากใยอาหารสูงแทนนะครับเช่นธัญพืชนะครับผมที่ผ่านการขัดสีน้อยนะครับแล้วก็เม็ดพืชต่างๆนะครับผมแทนการกินแป้งน้ำตาลครับ
โอ้ยยากจังเลยอะครับแต่ผมก็จะลองดูนะครับผม5ข้อนี้ถ้าเลิกกินหน้าผมจะใสขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองทำดูก่อนนะครับขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยนะครับว่ายังไงมันก็จะมากวนใหม่นะครับถ้าเกิดมีปัญหาเยอะแยะมากมายมาถามพี่ไมค์ใหม่นะครับ
ได้เลยครับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กินอาหารนอกจาก 5 อย่างนี้แล้วสิวขึ้นใช่ไหมครับก็มาแชร์บอกต่อเพื่อนนะครับผมจะได้ระวังในการกินข้าวต่อไปเนาะหรือว่าใครนะครับผมมีปัญหาในการหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมเพื่อรับรู้คอนเทนต์ในการดูแลตัวเองแล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกันนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่ใน
เอามั๊ยลองไมค์